ตอนที่หนึ่งก็จะพามานะก็จะเหมือนจะมีฝนตกลงมานะครับแล้วก็มีใครคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงต้นไม้นะครับแล้วก็มีเหมือนสัตว์เลี้ยงของเขานะครับลองขึ้นมาว่าบูแล้วดูเหมือนว่าจะมีหญิงสาวคนหนึ่งขี่มา้ามานะครับย่ายา่แล้วดูเหมือนเธอเนี่ยจะวิ่งมาควบม้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ผ่านพระเอกไปนะแล้วดูเหมือนพระเอกจะโดนลูกหลงเลย เฮ้ยเรียบอะอรขนาดนั้นนะ่ะดูเหมือนหล่อนนะก็เห็นพระเอกนะตอนนี้แต่ว่าหล่อนน่กลับไม่สนใจนะต้องรีบวิ่งไปนะรู้ว่าหล่อนกำลังหนีอะไรมาแล้วดูรู้สึกเหมือนว่าม้าของหล่อนเนี่ยไปเตะเข้ากับเชือกนะครับแล้วหล่อนเนี่ยก็ตกใกจยยนะทีนี้ม้าก็ทุดลงเลยครับทีนี้แต่หล่อนเนี่ยก็สามารถกระโดดออกขึ้นมาได้นะสรุปคือม้ามึงสวยแทนก็เก๊กท่าหนึ่งทีนะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนนะตามหล่อนมานะครับแล้วก็พุ่งเข้ามาทําร้ายนางนะแต่ว่านางเนี่ยสามารถใช้พลังได้ไงแล้วก็แปะไปที่เพื้นแล้วพลังก็พุ่งออกมาเต็มเลยแล้วก็มีกลุ่มควันออกมาเพียบนะครับเธอก็พูดว่าชิแล้วดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยก็โดนฝนนะครับเปียกหมดเลยตอนนี้แล้วก็มีม้าตัวหนึ่งวิ่งตรงมาที่พระเอกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ม้งเอาอีกแล้วเหรอรู้สึกเหมือนว่าจะไม่ใช่เหมือนผู้หญิงคนเมื่อกี้นะครับที่ว่าจะวิ่งผ่านไปแล้วน้ำกระเด็นใส่นะแต่ว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาจะตกลงมาจากม้านะครับแล้วพู้หอิงก็ไม่รีรอแล้วรีไปช่วยแล้วพวูดขึ้นว่านี่เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมเมื่อกี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งหืนายเห็นเหมือนกันใช่ไหมหบีหนึ่งแล้วก็มีกลุ่มคนลึกร้นนะวิ่งตามนางมานะ นางก็ไม่อยู่ตรงที่แม่น้ํานะครับหยุดนะจะวิ่งหนีไปไหนนางก็ไม่รอนะกระโดดลงน้ําไปเลยปะซบเร็วเข้าอย่าปล่อยให้นางหนีไปได้แล้วไอ้พวกนั้นก็ไม่ละเว้นความพยายามนะก็จะตามเอาให้ได้เลยนะแล้ดูเหมือนว่าจะมีเอ่อพายุนะครับสักอย่างหนึ่งช่วยนางไว้ได้นะนั่นคือสุดเทพแล้ว่นเองนะพระเอก มาพร้อมกับคนที่มาขอความช่วยเหลือพระเอกนะอยู่ในเรือก็ต่อจากตอนนี้นะครับหลังจากที่พระเอกเนี่ยปล่อยออพายุมาช่วยหลอนนะครับแล้วก็ใช้แก่ที่ร้องขอความช่วยเหลือจากพระเอกเนี่ยก็พูดขึ้นว่าคุณหนูรีบขึ้นเรือมาเร็วเข้าอย่าให้นางหนีไปได้ไอ้พวกหนูกสกปรกไปตายซะแล้วดูเหมือนว่าไอ้พวกนี้มันสามารถรับการโจมตีของพระเอกได้นะและพระเอกเนี่ยคิดนิจว่านี่คืออาวุธที่สลักอัคระป้องกันสายฟ้า บนตัวของนักฆ่าพวกนี้มีอาวุธอคัคระป้องกันสายฟ้าการที่จะสู้กับพวกมันะ่ะไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยจอมยุทธ์น้อยจอมยุทธ์น้อยท่านะ่ะหนีไปเถอะข้าไม่อยากให้ท่านะ่ะมาตายไปด้วยการหนีไม่ใช่นิสยัยของข้าแทนที่จะหนีไม่แทนที่จะหนีไม่สู้กับพวกมันไปเลยล่ะพรนะเล้วก็ปล่อยพลังนะแบบเป็นสายฟ้าพุ่งลงมาจากท้องฟ้าลงมาที่ตรงแม่น้ํานะเอตรงข้างๆแม่น้ำ แลดูเหมือนบริเวณนั้นกลายเป็นหลุมใหญ่เลยนะครับและหล่อนก็นคิดใน่ใจว่านี่ก็แข็งแกร่งเกินไปหรือเปล่าเพชรคิดจว่านะะักฆ่าพวกน,น,นั้นแข็งแกร่งมากโชคดีหลังจากที่ข่ากลับมาเกิดใหม่ข่าได้กระตุ้นร่างสถิตสายฟ้าแล้วไม่งั้นวันนี้คงอันตรายแน่ๆนที่นี่ไม่ปลอดภยัยรีบพายเรือไปข้างหน้าเร็วข้างหน้านี้มีถ้ำอยู่พวกเราจะไปที่นั่นกัน ดีดีใช้แก่เลยพูดขึ้นนะครับก็ตัดภาพมาที่ถ้ำนะครับคุณหนูเสื้อผ้าแห้งแล้วท่านรีบเปลี่ยนเถอะอืมแล้วหนุ่มเหมือนหล่อนนะก็เดินออกมาจากหลังโขดหินนะเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วนะเลยยี่ขอขอบคุณท่านจอมยุทธน้อยที่ช่วยชีวิตเพ่ก็คิดในใจว่านี่เธอสวยโคตรเลยนี่วะไม่ต้องหรอกขอไม่ต้องขอบคุณหรอกสามารถบอกค่าได้ไหม ว่าพวกที่ตามค่าเจ้าพวกมันเป็นใครเอ่อคือถ้าไม่สะดวกก็ช่างมันเถอะให้คิดซะว่าข้าไม่ได้ถามหรอกนะไม่มีอะไรที่ไม่สามารถบอกได้หรอกที่พวกที่พวกมันตามค่าเพราะว่ามันน่ะเป็นพวกสาวกของลัทธิปีศาจพวกมันอ่ะอยากได้ของล้ำค่าของตระกูลค่าและพวกมันก็คิดว่าของล้ำค่าของตระกูลค่าอยู่บนตัวข้าเลยตามค่าข้าลัทธิปีศาจอีกแล้ว ตะกูลเจ้ามีของล้ำค่าอะไรถึงได้ทําให้ลัฐิปีศาสนใจได้นะ่ะเอ่อคือคุณหนูท่านจอมยุทธ์น้อยโปรโดยกโทษโปรโดยกโทษให้ด้วยเพราะของล้ำค่าที่สืบทอดต่อมาของตะกูลไม่สามารถบอกแก่คนนอกได้เอ่อไม่ต้องจริงจังขนาดนั้นก็ได้บอกไม่ได้ก็ช่างมันเถอะก็ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ไปเอกนอนอยู่นะ แล้วไอ้สองคนนี้ก็กําลังกระซิบพูดกันอะไรทั้งอย่างนะลุงเฟิงพุ่งนี้เช้าท่านน่ะรีบเดินทางกับตระกูลไม่ได้คุณหนูปล่อยคุณหนูไว้คนเดียวมันอันตรายเกินไปนะครับนี่คือคําสั่งและใครบอกลุงว่าแต่ใครบอกลุงแล้วว่าข้าตัวคนเดียวเขาอ่ะไปที่ไหนข้าก็จะไปที่นั่นก็ตอนนี้พเอกของเรานะครับก็ยืนอยู่ที่หน้านิกายเซียนเทียนนะครับเพ่ก็พูดขึ้นว่า ข้ามาเข้าทดสอบความสามารถรอบที่สามโอเคเชินเจ้าตามข้ามาที่แท้เขาก็เป็นศิษย์ของนิกายเซียนเทียนไม่แปลกใจเลยที่เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นก็แม่นางดูเหมือนว่าจะแอบตามพระเอกเรามานะใต้เขานิกายเซียนเทียนลานประลองฝีมือเฉินเล่ยทั้งนี้เนี่ยชิงหยันเจ้ายังรู้ที่จะกลับมานะข้านึกว่าเจ้าจะไม่เข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้แล้ว แลที่ปีศาจอะจ้องจะจัดการกับพวกเราอยู่พวกเราอะได้ตกลงกันแล้วนี่ว่าจะมาเข้าร่วมการทดสอบของนิกายเทียนเซียนเทียนเพื่อที่จะหาที่หลบภัยเจ้าเนี่ยดีจริงๆใครนะเลยนะอย่าใจร้อนไปข้าไม่คิดจะหนีข้าแค่ไปหาคู่หูเองโอ้พระเจ้ามันน่ารักมากนอกจากนี้การทดสอบมันง่ายเกินไปแค่สามวัน ต้องทำความเข้า,าความเข้าใจกับทักษะกระบี่เริ่มหนึ่งมันไม่จําเป็นต้องใช้เวลามากมายขนาดนั้นในการเตรียมตัวตรงซูเลี่ยงฮฮมีบางคนที่ไม่มีความสามารถแต่กลับถนัดการพูดโม้ใช่ย,ย่อยทักษะกระบี G ่จีเฟิงหวนจิ้งเป็นถึงทักษะระดับกลางขนาดอัจฉริยะยังใช้เวลาฝึกถึงสงวันครึง่งถึงตระหนักรู้มันได้ เป็นกลมในกาลาจริงๆใช้เวลาตั้งสองวันครึ่งมีอะไรให้มาคุยโอ้อวดแต่เฉินเลยนะสามารถตะหนักรู้ได้ถึงวันแรกเลยนะนี่เป็นไปไม่ได้ไอ้เจ้าเด็กเตียวตัวเล็กๆแบบเจ้าอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเก่งไปกว่าข้าโอ้งั้นถ้าเกิดค่าในที่หของการทดสอบล่ะถ้าเป็นแบบนั้นข้าก็จะขู่ข่าวต่อหน้าเจ้าและเรียกเจ้าว่าท่านปู่เลย ตอนนี้จะเริ่มประกาศเนื้อหาของการทดสอบแล้วนิกายเซียนเทียนผู้อาวุโสเจียงก็มีผู้อาวุโสนะแล้วก็พูดขึ้นว่าเนื้อหาของการทดสอบครั้งนี้คือต้องผ่านกองทัพหุ่นไม้แล้วไปให้ถึงห้องโถงใหญ่บนยอดเขาไม่ว่าพวกเจ้าจะใช้วิธีอะไรก็าตามเพียงแค่ไปถึงห้องโถงใหญ่บนยอดภูเขาก็นับว่าสอบผ่านแล้วคนที่ผ่านสิบ,สบอันดับแรกจะได้ รับเข้าเป็นศิษย์สายในของนิกายเซียนเทียนในทันทีและกุญแจสำคัญที่สุดของการทดสอบครั้งนี้คือทักษะกระบี่ที่ให้ไปก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างมีความมั่นใจที่จะชนะเขาไหมมีหลานมาถึงมีหลานมาส่งถึงที่ไม่เอาก็โง่แล้วเริ่มการทดสอบก็ทุกคนโดนหุ่นไม้กระทือบเลยนะอช่วยคะด้วย จูจูทำไมถึงป่าเถื่อนขนาดนั้นล่ะความยากแค่นี้อ่ะทำอะไรข้าไม่ได้หรอกทักษะกระบี่นี้คือการยืมพลังจากกลมมาช่วยถึงแม้มันจะเร็วแต่มันก็ยังมีร่องรอยให้ติดตามเจ้าดูทักษะกระบี่ตั้งแต่ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นรับไปซะท่านผู้อาวุโสท่านคิดว่าการทดสอบครั้งนี้ใครจะได้ที่หนึ่ง ได้ยินมาว่าตงชิงหลินที่เป็นหลานของผู้อาวุโสตงก็เข้าร่วมตงซูเลี่ยงก็เข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้เด็กพวกนี้มีทั้งความสามารถและฉลาดหลักแหลมถึงแม้พวกเขาจะเยอะ่อหยิ่งยโสไปบ้างแต่ก็นับว่าเป็นพวกที่มีความสามารถทำให้ผู้อื่นตกตะลึงงานคาดเดาความคิดเห็นของท่านที่หนึ่งต้องเป็นตงซูเลี่ยงยังไม่ถึงวินาทีสุดท้าย ไม่ต้องมาทําการตัดสินเอาเองคนที่มีความสามารถเข้ามาทดสอบได้นั่นแต่ละคนก็ไม่ใช่จัดการได้ง่ายๆเพราะนิกายเซียนเทียนท้องข้าไม่ต้องการคนธรรมดาอัจฉริยะคนนี้ต้องได้ที่หนึ่งดูดูแล้วคงมีคนคงมีคนที่สอบผ่านการทดสอบแรกแล้วไปเอ๊ไม่ใช่ตรงซูเลี่ยงนี่คนคนนั้นเป็นใคร คนของเมืองชิงหยางตระกูลเฉินเฉินเลย่ยข้าขออขาคารวะท่านผู้อาวุโสเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยอนาคตกลัวว่าจะอ้อในที่สุดก็มาถึงสักทีเฉินเลย่ยเป็นเจ้าที่หนึ่งจริงๆด้วยพวกเจ้าสองคนมันเป็นไปไม่ได้พวกเขาสองคนจะมาถึงก่อนข้าได้อย่างไรมันสองคนต้องโกงแนะ่แนพวกเราขึ้นมาแบบใสสะอาดมันเป็นเพราะเจ้า ที่ทําไม่ได้เองตั้งหากเจ้าสงสัยในการตัดสินใจของข้าเหรอไม่ใช่แต่เป็นพวกเขาเห็ <S 2> <S 2> นแก่น,น้าปู่ของเจ้าข้าจะไม่สัง่งสอนเจ้าตรงสลีิยงเจ้าลืมอะไรไปเปล่าถึงแม้ว่าเขาจะโง่ไปหน่อยแต่ก่อนที่ข้าจะกลับมาเกิดใหม่ข้ามีชีวิตที่ยาวนานมากมันก็เพียงพอที่จะให้เขาเรียกข้าว่าปู่แล้วก็ <S <S ประมาณนั้นนะ พวกเจ้าคุณชายอย่างข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ลูกเลยวันนี้เจ้าได้ผ่านการทดสอบแล้วกลายเป็นสิทธิ์ของนิกายเซนเทียนตอนนี้คนข้างนอกอ่ะได้ขนานนามเจ้ากับชิงหยันเป็นความาภาคภูมิใจของเมืองชิงหยางของเราพี่ชายเก่งที่สุดลูกเลยตอนนี้พวกเจ้าได้เข้าไปในนิกายเซนเทียนแล้วทางฝั่งลัทธิมานจะ พวกท่านไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนิกายเซนเทียนไม่ใช่นิกายกระจอกกระจอกในประเทศนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลัทธิมานน้าจะไม่กล้ามายุ่งกับข้าและชิงหยันและพวกท่านและตระกูลเนีย,ท,ยนที่อยู่ที่เมืองชิงหยางน่าจะปลอดภัยมากขึ้นด้วยข้าพอมีคำพีฝึกอยู่บ้างพวกท่านเอาไปฝึกกันเวลาตกอยู่ในอันตรายจะได้สามารถปกป้องตัวเองได้ พวกนี้ล้วนเป็นคัมภีร์ระดับสูงทั้งนั้นก่อนหน้านี้ข้าได้เจอกับเรื่องประหลาดนะพวกท่านวางใจแล้วไปฝึกฝนเถอะเปียกคินใินใจว่าชาติก่อนข้าเป็นถึงจักรพรรดิสายฟ้าเลยนะของแค่นี้มันต้องมีอยู่แล้วท่านพ่อท่านแม่ชาตินี้ข้าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายพวกท่านอีก แล้วน้องสาวตัวน้อยของข้าด้วยชาติที่แล้วข้าได้เห็นพวกท่านตายไปนันหาต่อตาข้าโดยที่ข้าไม่สามารถทําอะไรได้เลยมันไม่มีทางที่จะซ้ํารอยเดิมอีกเด็ดขาดลทัทธิมันในชาตินี้ข้าจะไม่มีทางปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ข้ายัางนึกว่านิกายเซียนเทียนจะเข้ายากซะอีก คิดไม่ถึงเลยว่าคุณหนูอย่างข้าจะสอบผ่านได้ง่ายๆแบบง่ายๆแบบเลยเเถ้าต้องขอบใจสิ่งที่เจ้าชีแนะด้วยเฮ้ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาลอบสังหารนะนั่นใครกันเกิดอะไรขึ้นเฉินโจเฉินฉินโจฉินนะครับขอไปที่อ่านผิดทําไมพวกมันสองคนถึงมาอยู่ที่นี่ด้วยกันตรวจสอบข้อมูลของเรา แบบละเอียดแล้วหาศัตรูของพวกเรามันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเฉินเลยเจ้ามาขัดขวางเรื่องของข้าหลายครั้งแล้ววันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าเฉินโจวฉินพ่อของข้าเป็นถึงหัวหน้าตระกูลเฉินแต่เจ้ากับร่วมมือกับลัทธิมานเพื่อแย่งชิงตําแหน่งหัวหน้าตระกูลเจ้ามันคนทรยศสมควรที่จะถูกขับไล่ออกจากตระกูลเฉินส่วนเจ้าตรงซูเลี่ยง ข้ารอคําว่าโป่จากเจ้าเมื่อไหร่เจ้าเมื่อไหร่จะได้ยินเจ้าเรียกความตายมาถึงแล้วยังจะปากดีอีกวิจารกาซะเพ่เก็ปล่อยพลังออกมานะพลังสายฟ้านะเฉินโจฉินเจ้าสมคบคิดกับหลานชายคอนโตของข้าและยังนําขยะพวกนี้มาอีกไอเดียรัชฉานตัวน้อยตายซะอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นนี่มันวิชาอะไรกันเวนเนยตัวจริงของมันอยู่ที่ไหนกันโทษทีนะคนที่เจ้านคนที่สมควรจ่ายสมควรตายก็คือเจ้าตาจ่ายใจ,จายมันคืออะไรวะลิ้นเป็นไรเนี่ยอาว้าวฉันเลยเจ้าเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะให้โอกาสกับคุณหนูอย่างข้าได้ลงมือเลยนะเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้ที่เจ้านะ่ะจะแข็งแกร่งขนาดนี้ หลานชายเจ้าจะยอมหรือไม่ยอมข,ข้ายอมแบบนี้สิทําตัวว่านอนสอนง่ายและทําตามที่พน,นันเอาไว้ดีๆข้าเฉลยระวังพายุดอกเข็มพายุดอกเข็มฉเฉลยเจ้าเป็นยังไงบ้างข้าฉลาดใจเกินไปข้าเป็นถึงจจกาพระสายฟ้าจะมาโดนคนจัดการง่ายๆแบบนี้ได้อย่างไร ไอคนชนบ,บทข้าไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะกล้าฉีกหน้าคนชายอย่างข้าต่อต่อหน้าคนมากไหมนี่แหละคือราคาที่เจ้าต้องจ่ายเจ้าคนหน้ารังเกียจคนสวยอย่ารีบร้อนคนต่อไปก็คือเจ้าแต่ก่อนหน้านั้นข้าจะขอเจ้าก่อนละกันละกันนะพายุดอกเข็มมันทำมาจากเข็มเงินมันไม่ได้ป้องกันสายฟ้าน่ะ เจ้าหมายความว่าอะไรไปเองเขาปล่อยสายฟ้าออกมานะอ่าเฮ้ยมันช่างไม่น่าดูเลยจริงๆใครกันที่กล้าทำร้ายหลานชายของข้าผู้อาวุโสตรงจากนิกายเซียนเทียนชูเลี่ยงชูเลี่ยงปะปูข้าจะให้พวกเจ้าต้องชดใช้ โอ้หจัดการเจ้าตัวเล็กและตัวใหญ่ก็ออกมางั้นสินะใครทำคนนั้นก็รับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับชิงหยันเฉินเลย่ยเจ้าอย่าพูดแบบนี้สิผู้อุปสตรงเรื่องมีอยู่ว่าตรงสูเลี่ยงมันลงมือที่จะฆ่าข้าแล้วมันยังไงล่ะหลานชายของข้าโดนเจ้าทำร้ายจนแบบจนเป็นแบบนี้แล้วข้าจะเอาชีวิตของเจ้ามาชดใช้ซะไปตายซะ เพย์เนี่นก็รับพลังไว้นะแต่ว่าก็ไม่สามารถรับไว้ได้นะเพราะว่าไอ้แก่มันแก่งเกินยังมีเจ้าช้าก่อนก็มีบุคคลคนหนึ่งมาห้ามไม้นะถึงแม้ว่าอ๋อไม่ใช่เสียงแบบนี้จะต้องเสียงแก่เนี่ย <c oughs> ถึงแม้ว่าลูกศิษย์จะมีความผิดแต่เจ้าก็ไม่สามารถลงโทษพวกเขาได้หนักถึงขนาดนี้เจ้าเป็นถึงเจ้าเป็นถึงเจ้า,จาแห่งหุบเขาเซียนหมู่ จำเป็นต้องลงมือกับชนรุ่นหลังด้วยเหรอไอเดียนรฉานตัวน้อยมันทำ้ายหลานชายข้าข้าจะฆ่ามันแล้วมันทำไมท่านผู่ส่วนทั้งสองเพราะการทดสอบเมื่อตอนกลางวันทำให้ตรงซูงเรียงแคนข้าตอนนี้เลยมาฆ่าข้า,ข,าข้าเป็นแค่ป้องกันตัวเท่านั้นหลานชายข้านั่นเหรอแคนเจ้าท่านปู่พาข้ากลับไปรักษากนใช่ใช่เจ้าต้องรีบรักษาตัว ไอ้หนูวันนี้ข้าจะไว้ชีวิตเจ้าก่อนละกันแต่ว่าถ้าเกิดเจ้ายังกล้ามาหาเรื่องหูบเขาเซียนวูข้าของข้าอีกมันจะมีจุดจบไม่สวยก็ขออภัยนะครับคือมันอ่านยากมากนะสำหรับผมนะคือผมอ่านปฏิทินขาดานะคือต้องขอโทษที่ทำให้ใครงงกินนะครับผมก็ก็ก็ผู้โสดก็บินกลับไปเลยอายุยังน้อยอยู่ตรงไม่ใช่เสียงนี้สิอายุยังน้อยอยู่บางที การฆ่าก็ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดเท่าการล่าถอยนะหลังจากนี้ก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะผู้วุโสเจียงเรื่องของวันนี้อ่ะมันเป็นตรงซูเลี่ยงที่ลงมือก่อนนะมันอ่ะจะเกี่ยวกับพวกข้าได้อย่างไรเขาหมายความว่าอะไรนะอ๋อแล้วผู้วุโสมาที่ได้ยังไงกันตอนที่ตรงซูเลี่ยงปรากฏตัวข้าก็ได้ใช้ป้ายชื่อสีทธของความช่วยเหลือแล้ว แต่ว่านะผู้อุโสเจียงคนนี้มาถึงนี่นานแล้วแต่กลับออกมาคนสุดท้ายเหมือนกับว่าเขาไม่อยากมีปัญหากับหุบเขาเซียนหวู่ดูเหมือนว่าหุบเขาเซียนหวู่ในนิกายเซียนเทียนจะยิ่งใหญ่มากแล้วมันยังไงละ่ะข้าฉเฉลยเกิดมาไม่เคยกลัวใครอยู่แล้วห้องโถงใหญ่ของนิกายเซียนเทียนถ้าหากตระกูลของเจ้าต้องการพระต้องการคำพีฝึกฝนและยาทำไมไม่ยอมไปไม่ยอม เป็นผู้อยู่ใต้อานาจของนิกายเซียนเทียนละ่ะผู้ต่อไปก็พ่อของเจ้าก็ไม่ยอมตกลงหรอกข้ามีแผนของตัวเองอยู่และขอให้ท่านประมุกอนุญาตด้วยประมุขออมอนนข,ของนิกายเซียนเทียนเซียนเทียนจือช่างบันเถกก่อนหน้านั้นข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์ใดของนิกายเซียนเทียนแต่ว่าจะไม่บันทึกชื่อไว้แบบนี้จะได้อธิบายให้กับน้องเลยได้ง่ายหน่อย ขอบคุณท่านลุงมาก